สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนแก้ไขปัญหาอินเทอร์เน็ตใช้ง่ายไม่ได้นะครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมทางด้านขวาล่างเนี่ย มันจะแสดงให้เห็นว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผม ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเราเปิดมาเนี่ยเราจะต้องเห็นเกมไดโนเสาร์อย่างแน่นอนนะครับ เพราะงั้นเราจะมาแก้ไขวิธีนี้กันง่าย ๆนะครับผม โดยเบื้องต้นเนี่ยให้เรากดไปที่ Network and Internet Setting ตรงนี้นะครับผม คลิกซ้ายเข้าไปนะครับผม ต่อไปก็กดไปที่ Troubleshoot นะครับ แล้วเราก็รอนะครับผม วิธีนี้อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคนนะครับผม แต่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผมใช้แล้วสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับ แล้วก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับ มันกำลังทำการรีเซ็ตอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับผม โอเคนะครับ หลังจากตรงนี้เนี่ยเน็ตของเรามันก็จะเริ่มกลับมาใช้ได้แล้วนะครับผม แต่เราต้องรอสักหน่อยเนาะ อืม เห็นไหมครับ Your Connect เนี่ยครับ ใช้ได้แล้วเนาะ เราก็ลองใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ก็คลิปนี้นี่จะไม่มีการตัดคลิปอะไรทั้งสิ้นนะครับผม โอเคก็ใช้ได้แล้วนะครับผมเป็นอันเสร็จนะครับ ขอบคุณครับ